สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยช่วงห้องเรียนออนแอร์ในรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับ ในหัวข้อกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลก ซึ่งเราจะเรียนกัน สอง หัวข้อในวันนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างโลกและ สอง การแปรสันฐานของแผ่นธรณีครับ ในหัวข้อกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลก จริงๆแล้วจะมีหัวข้อที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด สาม หัวข้อนะครับ ได้แก่โครงสร้างโลก กระบวนการแปรสันฐานของแผ่นธรณี และธรณีพิบัติภัยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวและสึนามินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในสองหัวข้อแรก ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ในการนำไปใช้ในการอธิบายหัวข้อที่สามครับ โครงสร้างโลกนะครับได้มีการแบ่งออกเป็นชั้นๆนะฮะ สาเหตุเนื่องมาจากสมัยที่โลกเริ่มก่อกำเนิดเนี่ย โลกของเรามีการพอกพูนรวมกันของมวลสารนะฮะที่เกิดจาก ซูเปอร์โนวาของดาวฤกษ์รุ่นก่อนหน้านะครับ จึงมาเป็นโลกของเราในทุกวันนี้นะครับ เราสามารถ อธิบายชั้นโครงสร้างของโลกได้อย่างไรนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลหรือหลักฐานนะครับที่ใช้ในการศึกษานะฮะ อย่างเช่นหากเป็นเปลือกโลกนะครับ เราจะต้องอาศัยวิธีการขุดเจาะนะครับ แล้วก็นำแร่ที่ได้จากการเจาะหินขึ้นมาเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับ ว่าประกอบไปด้วยแร่ชนิดใดบ้างนะครับ หากเราต้องการทราบองค์ประกอบของเนื้อโลกนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้องค์ประกอบที่มาจากหินแปลกปลอมนะครับ ที่แมกมาหรือลาวานำพาขึ้นมาด้วยจากชั้นเนื้อโลกนะครับ หรือเราอาจจะใช้ชุดหินโอฟิโอไลท์นะฮะ ซึ่งมาจากกระบวนการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีนะครับ ซึ่งจะทำให้ชั้นเนื้อโลกเนี่ยเกิดการยกตัวขึ้นมาโผล่โผล่พ้นเปลือกโลกขึ้นมาได้นะครับ และหากเราต้องการทราบองค์ประกอบของแก่นโลก เราจะมีการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับอุกกาบาตเหล็กนะครับ ที่ลอยอยู่ในอวกาศ ซึ่งถือว่าเป็นอุกกาบาตเดียวกันกับที่มารวมตัวกันเป็นโลก ของเรานะครับ หรือเราอาจจะสรุปได้จากสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าภายในโลกของเรามีเหล็กเป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองนะครับ จากข้อมูลที่เรารวบรวมได้นะครับ ทำให้เราทราบว่าโลกของเราเนี่ยมีการแบ่งเป็นชั้นนะครับ อย่างน้อย สาม ชั้นนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างกันไป ดังที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ นอกจากการวิเคราะห์องค์ประกอบที่มาจากแร่และหินต่างๆ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้วิธีการโดยอ้อมนะครับ เป็นหลักฐานสำคัญในการอธิบายโครงสร้างโลกนะฮะ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้คลื่นไหวสะเทือน ซึ่งอาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะครับ คลื่นไหวสะเทือนจะมีการเดินทางผ่านเข้าไปในโลกของเรา และอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการเคลื่อนที่ไปบนผิวโลกนะครับ เมื่อเราใช้เครื่องมือไซโมกราฟ ตรวจวัด คลื่นไหวสะเทือนนะครับ เราจะพบว่าคลื่นจะมีลักษณะตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ คลื่นลูกแรกที่มาถึงเครื่องมือตรวจวัดจะเป็นคลื่นที่มาถึงเร็วที่สุดนะครับ เรามีชื่อเรียกว่า P-wave หรือคลื่นปฐมภูมินะครับ จะมีขนาดเล็กนะครับ ในขณะที่คลื่นที่มาถึงเป็นลำดับที่สอง เราจะเรียกว่า S wave นะครับ หรือคลื่นทุติยภูมิ ซึ่งก็จะมีขนาดเล็กเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่คลื่นที่มาถึงเป็นลำดับที่สามนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะฮะ หรือเป็นคลื่นพื้นผิวนั่นเองนะครับ สำหรับ P wave และ S wave นะฮะ ก็จะเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ในตัวกลางนะครับ ทำให้มีการสูญเสียพลังงานไปในระหว่างเดินทางนะฮะ คลื่นจึงมีขนาดเล็ก ในขณะที่คลื่นพื้นผิวเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ กว่าคลื่นในตัวกลางนะครับ ทำไม P wave และ S wave นะครับ จึงมีความเร็วในการเคลื่อนที่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งสองชนิดมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ โดยที่คลื่นปฐมภูมิหรือ P wave เนี่ยเป็นคลื่นตามยาวนะครับ ทำให้มีความเร็วมากกว่าคลื่น S นะครับ และ คลื่นที่มีลักษณะเป็นคลื่นตามยาวนะครับ ทำให้สามารถผ่านตัวกลางได้ทุกสถานะนะครับ ในขณะที่คลื่นทุติยภูมินะครับ ซึ่งเป็นคลื่นตามขวาง ก็จะมีความเร็วน้อยกว่าคลื่น P นะครับ และสิ่งที่ตามมาคือคลื่น S จะสามารถผ่านตัวกลางได้เฉพาะของแข็งเท่านั้นเองนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการผ่านสถานะของตัวกลาง จะนำไปสู่การนำไปใช้ในการอธิบายชั้นโครงสร้างโลกต่อไปนะครับ โดยหากเราพิจารณาเส้นทางของคลื่นไหวสะเทือนนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในโลก เปรียบเทียบระหว่างเส้นทางของคลื่น P และคลื่น S นะครับ เราจะพบว่าคลื่นทั้งสองชนิดเนี่ยมีเงาคลื่นที่ต่างกันไปนะครับ เงาคลื่นคือบริเวณที่เครื่องมือตรวจวัดคลื่นไหวสะเทือนไม่สามารถรับคลื่นได้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าคลื่น S จะมีเขตเงาคลื่นที่กว้างกว่าคลื่น P นะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าคลื่น S ไม่สามารถเดินทางผ่านของเหลวที่อยู่ข้างในโลกได้นั่นเองนะครับ และนี่คือ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราทราบได้ว่าภายในโลกของเราไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่อาจจะมีของเหลวซ่อนอยู่ข้างในนะครับ และหากเราวิเคราะห์ต่อไปนะครับจน นำสามารถนำความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปตามความลึกนะครับของคลื่นไหวสะเทือนที่เดินทางภายในโลกมาวิเคราะห์ได้นะครับเราทำให้เราทราบได้ว่าที่ชั้นนอกสุดของโลกนะครับทั้งคลื่น P และคลื่น S จะสามารถผ่านชั้นโลกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่มีความชันสูงมากนะฮะชั้นนี้ถูกตั้งชื่อว่าธรณีภาคนะครับจากการที่ทั้งคลื่น P และ S สามารถเดินทางผ่านได้นะครับทำให้เราลงข้อสรุปได้ว่าธรณีภาคคือส่วนที่เป็นของแข็งนั่นเองนะครับในขณะที่ชั้นต่อมาเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ลึกลงไปนะครับอีกเล็กน้อยนะครับจะส่งผลให้ทั้งคลื่น P และคลื่น S นะฮะมีอัตราเร็วลดลงนะครับเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับบริเวณนี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากการที่เปลือกโลกนะครับที่เคยเป็นของแข็งเนี่ยเมื่อลึกลงไปนะฮะก็จะได้รับความร้อนที่มาจากชั้นใต้โลกนะครับก็จะทำให้หินบริเวณนี้มีความอ่อนนิ่มลงนะครับ และในบริเวณชั้นนี้นะฮะจะอยู่ภายใต้ชั้นโครงสร้างโลกที่ชื่อว่าฐานธรณีภาคนะครับและนักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าชั้น Low Velocity Zone นะครับ Low Velocity Zone เนื่องจากหินนะครับมีลักษณะเป็นของแข็งที่มีความอ่อนนิ่มนะฮะซึ่งเราจะเรียกสภาวะนี้ว่าของแข็งแบบพลาสติกนั่นเองนะครับ และเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ลึกลงไปอีกจากชั้นนี้นะครับเราจะพบว่าคลื่นจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นแบบไม่สม่ำเสมอทั้งคลื่น P และคลื่น S นะครับเราจึงลงข้อสรุปได้ว่าชั้นนี้นะฮะจะ ก็ยังคงเป็นของแข็งอยู่นะครับและตั้งชื่อเรียกว่าชั้น transitional zone นะครับในขณะที่เมื่อคลื่นเดินทางลึกลงไปอีกนะครับก็จะมีลักษณะความเร็วที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะมีอัตราเร็วที่เปลี่ยนไปค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเราเรียกชั้นนี้ว่ามัชฌิมภาคหรือมีโซสเฟียร์นะครับและเช่นเดียวกันครับเนื่องจากคลื่น S สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้เราจึงลงข้อสรุปว่าชั้นนี้ก็ยังคงเป็นของแข็งอยู่นั่นเองนะครับ แต่ต่อจากนี้นะครับเมื่อคลื่น P เดินทางผ่านเข้าไปลึกลงไปอีกนะครับเราจะพบว่าคลื่น P มีความเร็วที่ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับและเมื่อลึกลงไปคลื่น P ก็จะมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในขณะที่คลื่น S นะฮะหายไปจากการเคลื่อนที่นะครับ ชั้นนี้ตรงกับชั้นที่ชื่อว่าแก่นโลกชั้นนอกนะครับและเราสามารถลงข้อสรุปได้ว่าชั้นแก่นโลกชั้นนอกมีสถานะเป็นของเหลวจากการที่เราไม่พบคลื่น S ในชั้นนี้นั่นเองนะครับและเมื่อเราให้คลื่นเคลื่อนที่ไปจนถึงบริเวณที่อยู่ใจกลางโลกมากที่สุดนะครับนั่นก็คือแก่นโลกชั้นในเราจะพบว่าทั้งคลื่น P และคลื่น S สามารถตรวจวัดพบได้ทั้งสองชนิดนะครับเราจึงลงข้อสรุปได้ว่าชั้นนี้ หรือแก่นโลกชั้นในนะครับมีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองนะครับ จากการพิจารณาโดยภาพรวมทั้งหมดเราจะเห็นว่าโลกของเราโดยส่วนใหญ่นั้นมีสถานะเป็นของแข็งนะครับมีเพียงแค่แก่นโลกชั้นนอกเท่านั้นที่มีสถานะเป็นของเหลวนะครับและหากเรานำมาวาดเป็นแผนภาพที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความหนาของชั้นโครงสร้างโลกแต่ละชั้นนะครับเราจะพบว่าชั้นที่มีความหนามากที่สุดก็คือแก่นโลกชั้นนอกและมีโซสเฟียร์นั่นเองนะครับในขณะที่ชั้นธรณีภาคเป็นชั้นที่มีความหนาน้อยที่สุดนะครับ และหากเรากลับไปพิจารณาการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับเมื่อพิจารณาที่อัตราเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปตามความลึกนะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าที่บริเวณรอยต่อระหว่างชั้นโครงสร้างโลกบางชั้นนะฮะจะมีความไม่ต่อเนื่องของการเคลื่อนที่ของคลื่นไหวสะเทือนนะฮะ บริเวณที่หนึ่งที่พบความไม่ต่อเนื่องคือที่ระดับความลึกประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะครับบริเวณนั้นเป็นรอยต่อระหว่างชั้นมัชฌิมภาคหรือแก่นโลกชั้นนอกนะครับและอีกบริเวณหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ระหว่างแก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในนะครับที่ความลึกประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับนักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบบริเวณที่มีรอยชั้นความไม่ต่อเนื่องที่บริเวณใกล้เปลือกโลกอีกหนึ่งรอยนะครับซึ่งบริเวณนั้นจะตรงกับบริเวณรอยต่อระหว่างชั้นเปลือกโลกและชั้นเนื้อโลกนะครับเราตั้งชื่อเรียกว่า Mohorovičić Discontinuity นั่นเองหรือเรียกสั้นๆว่า โมโฮ นะครับจากที่เราได้นำเสนอมาทั้งหมดสามรอยชั้นไม่ต่อเนื่องนะครับทำให้เราทราบได้ว่าโลกของเราเนี่ยมีการแบ่งเป็นชั้นใหญ่ๆได้เป็นสามชั้นนะครับชั้นที่หนึ่งนะครับเป็น เปลือกโลกนะครับชั้นที่สองคือเนื้อโลกนะครับและชั้นสุดท้ายคือแก่นโลกนะครับโดยที่มีรอยชั้นความไม่ต่อเนื่องทั้งหมดสามเขตทำหน้าที่แบ่งโครงสร้างโลกออกเป็นชั้นต่างๆดังที่กล่าวมานะครับและรอยชั้นไม่ต่อเนื่องนะฮะที่ชื่อว่าเลอแมนจะทำให้เราทราบว่าแก่นโลกของเรายังแบ่งออกเป็นสองชั้นนั่นก็คือแก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในนั่นเองนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้กล่าวกันไปนะครับทำให้เราสามารถแบ่งโครงสร้างโลกได้โดยใช้เกณฑ์ทั้งสิ้นสองเกณฑ์นะครับโดยทั้งสองเกณฑ์เนี่ยจะทำให้เราได้ชั้นของโครงสร้างโลกที่แตกต่างกันนะครับ เกณฑ์ที่หนึ่งนะครับเป็นการใช้องค์ประกอบทางเคมีนะครับชั้นนอกสุดนะครับจะชื่อว่าชั้นเปลือกโลกนะครับและชั้นถัดลงไปจะเรียกว่าเนื้อโลกและชั้นสุดท้ายก็คือแก่นโลกนะครับในขณะที่ถ้าเราใช้สมบัติเชิงกลหรือการใช้การเคลื่อนที่ของคลื่นไหวสะเทือนนั่นเองนะครับจะทำให้เราได้ชั้นโครงสร้างโลกทั้งหมดห้าชั้นนะครับชั้นนอกสุดชั้นที่หนึ่งคือธรณีภาค ชั้นที่สองคือฐานธรณีภาคนะครับ ชั้นที่สามคือมัชฌิมภาค ชั้นที่สี่คือแก่นโลกชั้นนอก และชั้นที่ห้าคือแก่นโลกชั้นในนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการแบ่งทั้งสองแบบนี้นะครับ จะแต่ละชั้นจะมีความหนาที่มีความสัมพันธ์กันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ชั้นธรณีภาคจะหนากว่าชั้นเปลือกโลกนะครับ และแก่นโลกที่แบ่งตามองค์ประกอบทางเคมี เมื่อแบ่งโดยใช้สมบัติเชิงกลเข้ามาช่วยแล้ว เราจะพบว่ายังแบ่งได้เป็นสองชั้นนะครับ ส่วนชั้นโครงสร้างโลกในชั้นที่เป็นเนื้อโลกนะครับ จะตรงกับชั้นโครงสร้างโลกที่ใช้สมบัติเชิงกลในการแบ่งนะครับ ซึ่งได้แก่ชั้นมัชฌิมภาค และฐานธรณีภาคนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง โจทย์หรือข้อสอบกันบ้างนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งฮะ ชั้นแก่นโลกชั้นในประกอบด้วยธาตุหรือสสารประกอบหลักในข้อใดนะครับ หากเราพิจารณาตัวเลือกตรงนี้แล้วนะครับ ประกอบกับสิ่งที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้นะฮะ นักเรียนจะทราบได้ว่าแก่นโลกของเรานะครับ วิเคราะห์ได้จากอุกกาบาตเหล็กนะครับ ซึ่งองค์ประกอบก็จะมีเหล็กและนิกเกิลเป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองนะครับ เราจึงตอบตัวเลือกที่สี่นะครับ เหล็กและนิกเกิลนะครับ ข้อที่สองครับ ธรณีภาคมีความหมายตรงตามข้อใดนะครับ หากนักเรียนพิจารณาการแบ่งชั้นโครงสร้างโลกสองเกณฑ์เทียบกันนะครับ ชั้นธรณีภาคตามแผนภาพด้านขวามือ นักเรียนจะเห็นว่ามีความหนามากกว่าชั้นเปลือกโลกนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือชั้นธรณีภาคเนี่ยจะหมายถึงชั้นเปลือกโลกที่รวมกับเนื้อโลกส่วนบนสุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ คือชั้นเนื้อโลกส่วนบนกับชั้นเปลือกโลกนั่นเองนะครับ คำถามข้อต่อมาครับ ฐานธรณีภาคอยู่ตรงส่วนใดของโครงสร้างโลกนะครับ หากนักเรียนพิจารณาแผนภาพชั้นฐานธรณีภาคด้านขวามือ ก็จะพบว่าชั้นฐานธรณีภาคจะตรงกับชั้นเนื้อโลกส่วนบนนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ครับ ในการแบ่งชั้นของโลกตามลักษณะมวลสาร ชั้นเนื้อโลกส่วนใหญ่มีสถานะข้อใดนะครับ และเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วคลื่น S สามารถผ่านชั้นโครงสร้างโลกได้นะครับ ดังนั้นเราจึงลงข้อสรุปกันว่า โครงสร้างโลกส่วนใหญ่มีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์นะฮะทราบว่าโครงสร้างโลกมีลักษณะแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ การแบ่งเป็นชั้นๆทำให้โลกของเราสามารถมีการเคลื่อนที่ได้นะครับ โดยเฉพาะการหมุนเวียนนะฮะของชั้นโครงสร้างโลกบางชั้นนะฮะไปส่งผลให้โครงสร้างโลกบางชั้นเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ตามกันไปนะครับ ซึ่ง สถานการณ์นี้ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีหรือแผ่นเปลือกโลกที่เรารู้จักนั่นเองนะครับนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่าการแปรสันฐานของแผ่นธรณีนะครับในสมัยหนึ่งเนี่ยโลกของเราเคยมีแผ่นเปลือกโลกที่รวมตัวกันเป็นแผ่นดินเดียวนะครับขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าแพนเจียนะครับและเมื่อการเวลาผ่านไปนะครับแพนเจียก็แตกออกจากกันกลายเป็นแผ่นทวีปต่างๆดังที่ปรากฏในปัจจุบันนะครับนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่นำเสนอทฤษฎีที่เกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของแผ่นทวีปนะครับก็คืออัลเฟรด เวเกเนอร์ได้นำเสนอทฤษฎีทวีปเลื่อนนะครับที่กล่าวว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปบนแผ่นชั้นเนื้อโลกนะครับส่งผลให้แผ่นธรณีเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับและหลักฐานที่เวเกเนอร์นำมาใช้ในการอธิบายสนับสนุนทฤษฎีนี้นะครับก็ประกอบด้วยการสังเกตรอยต่อของขอบทวีปนะครับที่บางทวีปสามารถต่อกันได้เกือบจะพอดีนะครับการใช้หลักฐานที่มาจาก อายุของกลุ่มหินและการลำดับชั้นหินนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ การใช้รอยครูดธารน้ำแข็งในอดีตกาลนะครับทำให้เราทราบว่าแผ่นธรณีเคยอยู่ติดกันมาที่บริเวณขั้วโลกใต้นะครับแล้วก็มีการเลื่อนถลายไปนะครับทำให้เกิดทิ้งเป็นรอยครูดถูไว้บน หินนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะฮะคือการใช้หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์นะครับของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับแล้วก็พืชตระกูลตระกูลเฟิร์นโบราณนะฮะทำให้เราทราบว่าแผ่นธรณีต่างๆเหล่านี้เคยติดกันมาก่อนในขณะที่สิ่งมีชีวิตนี้ยังดำรงชีวิตอยู่นะครับ และสิ่งที่มาสนับสนุนให้ทฤษฎีของเวเกเนอร์นะครับมี ศักยภาพนะฮะที่จะสามารถนำไปอธิบายการเคลื่อนที่แผ่นธรณีได้จริงนะครับก็คือการค้นพบว่าโลกของเรามีวงจรการพาความร้อนนะครับคล้ายๆกับการที่เราต้มน้ำและน้ำเกิดการพาความร้อนและหมุนเวียนอยู่ในภาชนะนะครับ เนื้อโลกของเรานะครับที่มีคุณสมบัติเป็นของแข็งนะครับแต่ด้วยอุณหภูมิที่สูงมากนะฮะส่งผลให้แมนเทิลหรือชั้นเนื้อโลกเนี่ยมีการเคลื่อนที่หมุนเวียนและพาความร้อนไปได้นะครับจากการเคลื่อนที่หมุนเวียนของชั้นเนื้อโลกนี้นะฮะไปผลักดันให้แผ่นเปลือกโลกหรือแผ่นธรณีชั้นบนสุดเกิดการเคลื่อนที่นะครับแยกออกจากกันหรือบางบริเวณก็เกิดการชนกันนะครับ ตามไปด้วยนะฮะ อีกทฤษฎีหนึ่งนะฮะที่อธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีก็คือทฤษฎีการแผ่ขยายของพื้นมหาสมุทรที่นำเสนอโดยแฮร์รี่ แฮมมอนด์ เฮสนะครับแฮร์รี่ได้กล่าวว่า พื้นมหาสมุทรมีการแยกตัวออกจากกันนะครับและผลจากการแยกตัวออกจากกันนี้นะฮะทำให้เกิดเป็นสันเขากลางมหาสมุทรนะครับเนื่องจากบริเวณรอยแยกนะครับจะมีแผ่นธรณีมหาสมุทรที่บางลงนะครับแรงดันจากแมกมาบริเวณนั้นจึงดันให้แผ่นธรณีตรงนั้นเกิดการโก่งตัวขึ้นมานะฮะแล้วก็มีลักษณะนูนขึ้นเป็นสันเขานะฮะแล้วก็มีลาวาไหลซึมออกมาพอกพูนกันนะฮะกลายเป็นหินบะซอลต์รูปหมอนอยู่กลางมหาสมุทรนะครับ ทำให้เราสามารถลงข้อสรุปได้ว่าการค้นพบสันเขากลางมหาสมุทร เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าโลกของเรานะฮะมีการแยกตัวออกจากกันนั่นเองนะครับสันเขากลางมหาสมุทรมีการวางตัวอยู่ในทุกมหาสมุทรบนโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับมหาสมุทรแอตแลนติกหรือมหาสมุทรอินเดียนะครับหลักฐานนี้นะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าโลกของเรามีการแยกออกจากกันในบริเวณชั้นแผ่นธรณีภาคหรือชั้นเปลือกโลกนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้หาอายุนะครับหินบาซอลต์ที่อยู่บนพื้นมหาสมุทรนะฮะทำให้เราทราบว่าบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรที่เป็นรอยแยกของแผ่นธรณีจะมีอายุน้อยกว่าบริเวณอื่นที่ห่างไกลออกไปนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ยิ่งห่างออกไปจากรอยสันเขากลางสมุทรจะยิ่งมีอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าพื้นมหาสมุทรมีการขยายตัวนะครับ สำหรับตัวอย่างโจทย์นะครับข้อที่ห้าครับการสำรวจพบการปะทุของลาวาหรือภูเขาไฟตามรอยแยกกลางแนวเทือกเขากลางสมุทรบนพื้นท้องมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับถูกใช้เป็นหลักฐานที่มาสำคัญของแนวคิดในข้อใดโดยตรงมากที่สุดนะครับ คำตอบในข้อนี้ก็คือ ทฤษฎี Sea Floor Spreading หรือทฤษฎีพื้นมหาสมุทรแยกตัวนั่นเองนะครับ และทฤษฎีสุดท้ายนะครับที่มาอธิบายการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีก็คือทฤษฎีธรณีแปรสันฐานนะครับทฤษฎีธรณีแปรสันฐานเนี่ยกล่าวว่าแผ่นธรณีสามารถเคลื่อนที่สัมพันธ์กันได้แบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าการแยกตัวหรือการ divergence นะครับแบบที่สองนะครับคือการเคลื่อนหากันหรือ convergence นะครับและแบบที่สามนะครับเรียกว่าการเคลื่อนผ่านกันหรือการ transform นะครับ นักวิทยาศาสตร์นะฮะทราบได้อย่างไรว่าแผ่นธรณีมีทิศทางการเคลื่อนที่สัมพันธ์กันได้สามแบบนะครับนักวิทยาศาสตร์จะต้องรวบรวมข้อมูลที่เป็นหลักฐานนะฮะที่มาจากลักษณะภูมิประเทศที่เกิดขึ้นนะครับจากตำแหน่งต่างๆบนโลกนะครับแล้วก็นำมาสู่การลงข้อสรุปนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับบริเวณที่แผ่นธรณีแยกตัวนะฮะเราจะไปดูกันที่บริเวณเกาะไอซ์แลนด์นะฮะหากเราพิจารณาแผนที่ที่ปรากฏนะฮะจะเห็นว่าไอซ์แลนด์เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณ ระหว่างรอยต่อแผ่นธรณีหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่นะครับเมื่อเราพิจารณาแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเราจะเห็นได้ว่าบริเวณเกาะไอซ์แลนด์นะฮะเป็นบริเวณที่อยู่ต่อเนื่องนะฮะแล้วก็สัมพันธ์ไปกับบริเวณที่เป็นสันเขากลางสมุทรนะครับและจากก่อนหน้านี้นักเรียนได้ทราบแล้วว่าบริเวณสันเขากลางมหาสมุทรนะครับเป็นบริเวณที่แผ่นธรณีมีการแยกตัวออกจากกันนะครับ นั่นแปลว่าบริเวณเกาะไอซ์แลนด์เองก็มีการแยกตัวออกจากกันเช่นเดียวกันนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เกาะไอซ์แลนด์แยกตัวออกจากกันเนี่ยทำให้บริเวณรอยแตกหรือรอยแยกนะฮะ มีแมกมาหรือลาวาดันตัวขึ้นมาได้โดยง่ายนะครับและทำให้ แผ่นธรณีบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการทรุดตัวลงไปนะครับ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าหุบเขาทรุดนะครับส่วนแมกมานะฮะที่ พุ่งขึ้นมานะฮะก็จะกลายเป็นภูเขาไฟนะครับและส่งผลให้เกิดความร้อนนะฮะกลายเป็นแหล่งความร้อนที่สร้างน้ำพุร้อนขึ้นมานะครับคนในท้องถิ่นจะเรียกบริเวณนี้ว่ากีเซอร์นะครับและทำให้เราสามารถลงข้อสรุปได้ว่าบริเวณที่มีการแยกตัวกันบนแผ่นทวีปนะครับเราก็จะพบกับหุบเขาทรุดภูเขาไฟและน้ำพุร้อนได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับที่นำมาใช้ในการสนับสนุนทฤษฎีธรณีแปรสันฐานนะฮะยกตัวอย่างนะครับเช่นที่บริเวณหมู่เกาะญี่ปุ่นนะฮะเราจะเห็นว่าหมู่เกาะญี่ปุ่นจะอยู่ตรงบริเวณรอยต่อระหว่าง แผ่นธรณีหมายเลขหนึ่งและหมายเลขเจ็ดนะครับเมื่อเราพิจารณาภาพถ่ายดาวเทียมของหมู่เกาะญี่ปุ่นเราจะสังเกตเห็นว่ามีรอยต่อที่มีลักษณะดำมืดนะครับตามแนวเส้นสีชมพูที่ปรากฏบนจอนะฮะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่แผ่นธรณีมีการเคลื่อนเข้าหากันนะครับโดยเฉพาะแผ่นด้านขวามือของนักเรียนเนี่ยมีการมุดตัวลงไปใต้แผ่นซ้ายมือนะฮะส่งผลให้บริเวณแผ่นซ้ายมือถูกดันตัวให้สูงขึ้นกลายเป็นหมู่เกาะขึ้นมานะครับ และหากนักเรียนพิจารณานะครับเพิ่มเติมบริเวณทางใต้ของหมู่เกาะญี่ปุ่นนักเรียนจะเห็นได้ว่ายังมีรอยต่อมุดชนกันอีกหนึ่งรอยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะทำให้บริเวณนี้ สามารถสังเกตได้ว่ามีการเชื่อมต่อกันหรือชนกันระหว่างแผ่นธรณีทั้งหมดสามแผ่นนะครับ เราจึงสามารถลงข้อสรุปได้ว่าการที่มีแผ่นธรณีมหาสมุทรนะครับมุดลงไปใต้แผ่นธรณีมหาสมุทรอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าร่องลึกในมหาสมุทรนะครับแล้วก็มีหมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้งนะครับที่ยกตัวขึ้นไปโผล่พ้นมหาสมุทรนะครับแล้วก็จะเต็มไปด้วยภูเขาไฟอยู่บนเกาะนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันนะฮะจะอยู่ที่บริเวณทวีปอเมริกาใต้นะครับซึ่งเป็นบริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นธรณีหมายเลขสิบสองและหมายเลขห้านะครับ หากดูภาพถ่ายดาวเทียมนักเรียนจะเห็นว่าที่บริเวณนี้จะเห็นแนวเทือกเขาขนาดใหญ่นะฮะที่ขนานขอบทวีปนะครับซึ่งแต่ละตำแหน่งบนเทือกเขาเนี่ยอาจจะพบภูเขาไฟกระจายตัวประปรายนะครับและนักเรียนจะเห็นอีกว่าในบริเวณมหาสมุทรเราจะพบกับร่องลึกนะครับที่อยู่ในมหาสมุทรเป็นรอยมืดดำเช่นเดียวกันนะฮะ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันเราว่าแผ่นธรณี สองแผ่นนะฮะมีการมุดชนกันนั่นเองนะฮะก็คือแผ่นมหาสมุทรด้านซ้ายมือเนี่ยมุดลงไปใต้แผ่นธรณีทวีปด้านขวามือนะครับ ทำให้เราสามารถลงข้อสรุปได้ว่าการมุดชนกันของแผ่นธรณีมหาสมุทรที่มุดลงไปใต้แผ่นธรณีทวีปนะฮะส่งผลให้เกิดเป็นเทือกเขาขนานขอบทวีปที่มีภูเขาไฟนะฮะและพบร่องลึกในมหาสมุทรเช่นเดียวกันนะครับ และตัวอย่างสุดท้ายนะฮะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือตัวอย่างของแผ่นธรณีเคลื่อนผ่านกันในแนวราบนะครับ ตำแหน่งที่เราจะไปดูกันนะฮะจะอยู่ที่บริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นธรณีหมายเลขเจ็ดนะครับและหมายเลขสี่ซึ่งอยู่บริเวณทวีปอเมริกาเหนือทางชายฝั่งด้านตะวันตกนะครับบริเวณรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะครับเราจะพบกับรอยเลื่อนขนาดใหญ่นะฮะที่มีชื่อว่ารอยเลื่อนซานแอนเดรียสนะครับ รอยเลื่อนซานแอนเดรียสเกิดจากการที่แผ่นธรณีสองแผ่นมีการเคลื่อนที่สวนผ่านกันในแนวราบนะครับและผลจากการเคลื่อนที่สวนผ่านกันนี้นะฮะทำให้เกิดการบีบตัวกันนะฮะของแผ่นธรณีนะฮะแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นกลายเป็นแนวสันเขาที่สลับกับหุบเขานะครับตามแนวเส้นสีฟ้าที่ได้ลากไว้บนหน้าจอนะครับเราจะสังเกตได้ว่าผลจากการเคลื่อนที่ผ่านกันนะครับจะทำให้เกิดรอยเลื่อนขนาดใหญ่และมีแนวสันเขานะครับที่วางตัวตั้งฉากกับแนวรอยเลื่อนนั้นนั่นเองนะครับ และหากนักเรียนสังเกตเพิ่มเติมนะครับที่บริเวณรอยเลื่อนกลางมหาสมุทรนะครับทุกคนทราบมาแล้วนะครับว่าบริเวณนี้จะมีการแยกตัวกันของแผ่นธรณีนะครับเราจะสังเกตเห็นรอยนะฮะแต่ถ้านักเรียนพิจารณาให้ดีแล้วจะเห็นว่ารอยต่อตามแนวเส้นสีเหลืองที่เป็นรอยแยกนะฮะจะไม่ได้ต่อเนื่องกันสักทีเดียวนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าที่บริเวณกลางมหาสมุทรเนี่ยมีการเคลื่อนที่แบบผ่านกันในแนวระดับเกิดขึ้นด้วยนะครับนั่นแสดงว่าบริเวณ สันเขากลางมหาสมุทรนะครับเกิดทั้งแผ่นธรณีแยกจากกันและเกิดทั้งแผ่นธรณีเคลื่อนที่สวนผ่านกันนั่นเองนะครับ จากหลักฐานที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเกิดสันเขากลางมหาสมุทรร่องลึกในมหาสมุทรนะครับหมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้งนะครับหรือแม้แต่การเกิดภูเขาไฟที่บริเวณชายฝั่งที่เกิดควบคู่กับเทือกเขาที่ขนานขอบทวีปนะครับและหากเราพิจารณาร่วมกับสถิติการเกิดแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนโลกนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าหลักฐานเหล่านี้นะฮะสนับสนุนว่าโลกของเรามีการเคลื่อนที่สัมพันธ์กันนะครับโดยเฉพาะบริเวณขอบรอยต่อนะฮะที่พบหลักฐานทั้งหมดดังที่กล่าวมานะครับและการที่โลกของเรามีการแบ่งแผ่นธรณีออกเป็นแผ่นๆและมีการเคลื่อนที่นี้นะครับส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟหรือการเกิดสึนามินะครับซึ่งเราจะได้ลงรายละเอียดกันในครั้งต่อไปครับเรามาพบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ